สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณตั้งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดรางวัลใหญ่4สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่3บวกหลักร้อยรางวัลที่2หลัก10รางวัลที่3บวกหลัก10รางวัลที่1หลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่2และหลักร้อยรางวัลที่2บวกหลักหน่วยรางวัลที่3ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น50คูณ13ค่ะเท่ากับ650หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ24คูณ90ค่ะเท่ากับ2160และ3คูณ16ค่ะเท่ากับ48หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น8 6 1 2 0 5และ4ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น8บวก1เท่ากับ9 6บวก1เท่ากับ7 0บวก0เท่ากับ0และ1บวก8เท่ากับ9ค่ะ ในทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็น0650 2160 0048 8612 2054 9709และ6724ค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง2รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ9709และ6724ค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณตั้งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกกันฟรีแนวทางงวดต่องวดในงวดที่14มิถุนายน2568ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น52คูณ58ค่ะเท่ากับ3016 7คูณ9เท่ากับ873หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ67คูณ24ค่ะเท่ากับ1608เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น8 6 7 3 0และ1ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น8บวก8เท่ากับ16ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6ค่ะ0บวก1เท่ากับ1 6บวก3เท่ากับ9และ8บวก8เท่ากับ16ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น3016 0873 1608 7301 6196 และ 3663 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไปทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย